อ๋อโอเคถ่ายรูปนะครับกับทีมงานก่อนนะครับ เราจะมอบทีม ผู้หญิงก่อนนะครับ โดยเราจะประกาศนะครับ ผู้ที่ได้รองชนะเลิศอันดับ 4 นะครับ นั่นคือได้ที่ 5 นะครับก่อนนะครับเนาะ รับเมื่อรับเสร็จแล้วนะครับ ก็ขอให้แต่ละประเภทยืนรอก่อนนะครับ จนครบแล้วจะได้ถ่ายภาพร่วมกันนะครับ เป็นภาพหมู่ร่วมกันนะครับ จะมีแต่ละท่านก็จะได้รับภาพเดี่ยวนะครับ แล้วก็จะภาพหมู่ร่วมกันนะครับ แล้วก็เดินลงไปฝั่งทิศตะวันตกของเวทีนะครับ ประมาณนี้ ที่หนึ่งของประเภทหญิงมาแล้วอย่างครับ ที่หนึ่งของประเภทหญิง หญิง อันนั้นผู้ชายค่ะ อ๋อที่หนึ่งมาแล้วสองค่ะ สาม ลำดับที่สามมายังคะ รองชนะเลิศอันดับสองของใคร ท่านไหนคะคุณสมศักดิ์ พี่เอี้ยง พี่เอี้ยงมายังอ๋อพี่เอี้ยงมาแล้วสี่ค่ะ ห้า ครบแล้วเรียบร้อยครับ ประเภทชายครับชายที่หนึ่งนะครับสองครับคน ด้านบนเลยครับคุณนายเชิญด้วยครับ หัวหน้าส่วนทุกท่านนะครับ ตอนนี้ขอเรียนเชิญครับ
เชิญเลยนะครับเชิญนะครับหัวหน้าส่วนราชการนะครับที่ร่วมกิจกรรมในครั้งนี้ได้ขึ้นบนเวทีนะครับทุกท่านเพื่อที่จะเข้าสู่พิธีมอบเกียรติบัตรให้กับนักกีฬาที่นะครับได้เกียรติบัตรในวันนี้นะครับทั้งสองประเภทนะครับแต่ละประเภทก็มีอยู่5ลำดับด้วยกันนะครับ เชิญเลยนะครับขออนุญาตประชาสัมพันธ์ไปยังหัวหน้าส่วนราชการทุกท่านนะครับ ได้ขึ้นบนเวทีพร้อมกับท่านนายอำเภอนะครับเพื่อที่จะเข้าสู่พิธีการมอบเกียรติบัตรนะครับ
โอ
โอ้โหวันนี้นะครับนายก็จะมอบเงินนะครับท่านละ6
้
ล้านบาทนะครับให้กับทุกๆท่านในวันนี้ <laughs> นายจะแจกลอตเตอรี่สำหรับนักกีฬานะครับ เพราะว่าวันนี้เป็นวันดีนะครับ เชิญหัวหน้าส่วนนะครับที่อยู่บริเวณงานนะครับได้ขึ้น บนเวทีด้วยนะครับก่อนที่จะทำการมอบเกียรติบัตรให้กับนักกีฬาครับ
ครับตอนนี้ ก็จะเป็นช่วงของการมอบเกียรติบัตรนะครับขอเชิญหัวหน้าส่วนขอเชิญท่านผอ.นครินทร์นะครับจินดากุลแล้วก็ ที่กำลังอ๋อมา รอพอดีเลยนะครับเป็นเซตสุดท้าย ท่านในอำเภอและหัวหน้าส่วนให้กำลังใจบนเวทีเลยนะครับเนี่ย
อ๋อนะครับสุดท้ายจริงๆนะครับโดยท่านเกษตรอำเภอชุมพลบุรีนะครับที่หนึ่งครับท่าน
โอ้โห มากับเพื่อนที่อยู่โรงพยาบาลนะครับครับขอเชิญนะครับตัวแทนจากสถานีตำรวจนะครับชุมพลบุรีครับผม อ๋อขออภัยครับเมืองบัวครับ ครับ น่าจะประมาณนี้นะครับครับก็ขอเรียนเชิญท่านนายอำเภอนะครับด้านหน้าเลยครับ ท่านนายอำเภอบอกว่าขออีก3คนจะได้ครบ10ขอเชิญคุณ เจรัตนาดงดินอ่อนค่ะตัวแทนของ โรงพยาบาลชุมพลบุรี นะครับเพื่อให้ครบภาคีเครือข่ายสุขภาพดีนะครับ
ใช่ มาแล้วนะครับก็คือวันนี้ใครจะโชคดีนะครับจากท่านนายอำเภอชุมพลบุรีของเรานะครับ
โอ้โหท่านนายอำเภอมอบรางวัลที่1นะครับ อีกหนึ่งคนนะครับหัวหน้าส่วน จากเทศบาลชุมพลบุรีปลัดแม้ไปแล้วใช่ไหมครับ อยู่ด้านหลังเหรอครับเชิญครับเชิญครับแล้วก็เห็นท่านนายกเทศมนตรีตำบลชุมพลบุรีก็ไม่ทราบว่าท่าน ก็เชิญครับปอปูเชิญค่ะ อ๋อที่ถือนี้คือมอบให้กับผู้ที่ได้เกียรติบัตรใช่ไหมครับนาย ครับผม ถ้างั้นช่วงนี้พร้อมแล้วนะครับพร้อมแล้วก็ จะขอเรียนเชิญนะครับท่านนายอำเภอนะครับประจำจุดตรงนี้ครับ ครับแล้วก็ โอเคครับ เชิญครับ
นะครับเราจะมอบเกียรติบัตรให้แก่ประเภทหญิงนะครับ สำหรับรางวัลนะครับรองชนะเลิศอันดับ 4 นะครับในวันนี้ได้แก่ นางสาว พัทยาคำพานะครับจากโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลเมืองบัวครับเรียนเชิญด้านบนครับ
ครับ รับแล้วยืนรอตรงนี้ก่อนนะครับ
สำหรับรางวัลต่อไปนะครับได้แก่นางสาวรำดวนไส้แสงครับอสมเขตโรงพยาบาลชุมพลบุรีครับ
สุดยอดเลยนะครับ
สำหรับ ท่านต่อไปนะครับนางปิยพรสุภาพจากตึกผู้ป่วยในชายโรงพยาบาลชุมพลบุรีครับ
จากตาลคู่รันนิ่งส่งเข้าประกวดนะครับซึ่งเป็นกลุ่มนะครับที่ส่งเสริมการเดินการวิ่งนะครับปรึกษาได้นะครับ ถ้าท่านใดที่ต้องการที่จะเดินวิ่งอย่างปลอดภัยนะครับ
ครับสำหรับท่านต่อไปครับนางสาวสมนวันบุญปกครับจากกลุ่มงานทันตกรรมโรงพยาบาลชุมพลบุรีครับ ครับสำหรับท่านต่อไปครับก็คือผู้ชนะเลิศอันดับหนึ่งนะครับในการวิ่งนะครับในครั้งนี้ครับได้แก่นางสาวจินดานุชจรรำโกนครับ จากกลุ่มงานกายภาพบำบัดโรงพยาบาลชุมพลบุรีครับ
ครับท่านก็เป็นผู้ที่ฝึกซ้อมนะครับ ทีม ตาลคู่รันนิ่งนะครับซึ่งก็จะเห็นนะครับว่าการที่จะชนะนะครับต้องใช้เวลานะครับใช้ประสบการณ์สะสมไปทีละนิดทีละนิดเหมือนในวันนี้ที่ทุกท่านพร้อมที่จะเริ่มสตาร์ทในการออกกำลังกายใช้วันที่1พฤศจิกายนนะครับถ่ายภาพร่วมกันครับ กดไลค์อีกหนึ่งภาพครับสุดยอดเลยนะครับสำหรับผู้ชนะนะครับตั้งแต่ลำดับที่1ถึง5ในวันนี้ครับ
ลำดับต่อไปก็จะเป็นการมอบให้กับประเภทชายนะครับรองชนะเลิศอันดับ4นะครับในวันนี้ได้แก่เด็กชายสกลวัฒน์วาหมงคลจากโรงเรียนอนุบาลชุมพลบุรีครับ
โอ้สุดยอดเลยนะครับท่านผอ.นครินทร์จินดากุลนี้นะครับซ้อมมานะครับเนาะ สุดยอด ขอบคุณคุณเจน สดานะครับ ดงดินอ่อนนะครับ ตัวแทนจากโรงพยาบาลชุมพลบุรีอยู่ทางนี้นะครับ
ลำดับต่อไปนะครับได้แก่คุณอธิวัฒน์โสรัตน์นะครับจากร้านแสงจันทร์การพิมพ์ครับ รางวัลรองชนะเลิศอันดับ3ครับ
นะครับวันนี้ก็เป็น ค่ายนะครับตาลคู่รันนิ่งอีกเช่นกันนะครับ จะเห็นว่าเก็บประสบการณ์นะครับ สะสมทีละนิดทีละนิดนะครับ สุขภาพดีไม่มีขายนะครับ อยากได้ก็ต้องทำเอาครับ
ครับสำหรับรางวัลต่อไปได้แก่นายอธิวัฒน์เถรีนะครับ จากเทศบาลชุมพลบุรีนะครับ
ท่านผู้อำนวยการศูนย์พัฒนานะครับ เด็กเล็กเทศบาลตำบลชุมพลบุรีนะครับ ท่านก็เป็นคนดูแลสุขภาพนะครับ มาโดยตลอดนะครับ มีภรรยาเป็นพยาบาลสาวสวยที่โรงพยาบาลชุมพลบุรีนะครับ ร่วมให้คำแนะนำ <laughs> เป็นภาพฝั่งนี้ค่ะ ท่านผอ.ค่ะ
ลำดับต่อไปครับได้แก่นายธนรัตน์บุญรอดนะครับเกษตรอำเภอชุมพลบุรีนะครับ รางวัลรองชนะเลิศอันดับ2นะครับ
แล้วก็ได้รางวัล Popular Vote นะครับ ประเภทชาย <laughs> ได้รับรางวัล2รางวัลนะครับ เสร็จแล้วเดี๋ยวจะมีรางวัลพิเศษให้นะครับ
จากพิธีกรใช่ไหมครับ
โดยท่านปลัด ชัยพลแพงศรีนะครับ เชิญค่ะทางนี้ค่ะ
ใกล้ๆ และลำดับต่อไปจะมอบให้กับผู้ชนะเลิศในวันนี้ครับ ได้แก่นายอรรถพลขันลา จากเทศบาลทุ่งศรีชุมพลครับ
และมาจากทีมตาลคู่รันนิ่งเช่นเดียวกันนะครับ สุดยอดเลยนะครับ ถ่ายภาพร่วมกันครับ
กดไลค์ครับ
ครับผมขอบคุณครับและในโอกาสนี้ขอเรียนเชิญทุกท่านอยู่ก่อนนะครับ แล้วก็ขอเรียนเชิญท่านนายอำเภอนะครับ ได้ กล่าวขอบคุณนะครับทุกท่านและกล่าวปิดงานในวันนี้ขอเรียนเชิญครับ
ครับ ท่านหัวหน้าส่วนราชการท่าน ผู้บริหารองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นกำนันผู้ใหญ่บ้าน นะครับผู้อำนวยการโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพประจำตำบล ในทุกแห่งนะครับผู้ อำนวยการโรงพยาบาลนะครับและบุคลากรนะครับทุกภาคส่วนนะครับทั้งภาครัฐและเอกชนนะครับที่มาร่วมในกิจกรรม เดิน วิ่งปั่นป้องกันอัมพาตครั้งที่10นะครับ หรือเรียกว่า Walk Run Bike Bike Stroke นะครับในครั้งนี้ นะครับก็ได้รับความร่วมมือนะครับในการจัดนะครับจากทุกภาคส่วน นะครับโดยเฉพาะสำนักงานสาธารณสุขอำเภอโรงพยาบาล ชุมพลบุรีนะครับและก็ที่ทำการปกครองอำเภอชุมพลบุรีนะครับและก็ส่วนราชการต่างๆนะครับ ก็ทำให้การจัดงานในวันนี้นั้นเป็นไปด้วยความเรียบร้อยนะครับ เป็นไปตามวัตถุประสงค์ของโครงการนะครับพี่น้องได้สร้างความตระหนักรู้ในเรื่องของการป้องกันโรคหลอดเลือดสมองโรคหลอดเลือดหัวใจนะครับที่จะต้อง ดูแลตัวเองในโอกาสต่อไปนะครับ ก็ต้องขอขอบคุณทุกภาคส่วนนะครับที่มีส่วนร่วมในการจัดกิจกรรมรวมทั้งผู้เข้าร่วมกิจกรรมทุกท่านด้วยนะครับขอให้ทุกท่านมีสุขภาพสมบูรณ์แข็งแรงนะครับ ในการเข้าร่วมในกิจกรรมในครั้งนี้ขอบคุณมากครับสวัสดีครับ
ต้องขอขอบพระคุณนะครับ ท่านนายอำเภอพร้อมด้วยท่านคุณนายแล้วก็หัวหน้าส่วนทุกๆท่านนะครับ ในตอนนี้นะครับก็ขอเชิญทุกท่านนะครับได้ถ่ายภาพนะครับ แสดงความยินดีณจุดต่างๆ ครับขอบคุณครับ <laughs> ครับจากน้องเล็กนะครับถ่ายกับท่านหัว